ข้าวหุงสุกกินไม่หมดเอาไปทำอะไรได้บ้าง ก็แพนเค้กข้าวไง กด save คลิปไว้แล้วไปทำตามได้เลย
อุ๊ยอร่อยจังเลยเธอ
เริ่มอุ่นข้าวใส่โถปั่น เติมนม น้ำตาล น้ำมันนิดเกลือหน่อย และเบกกิ้งโซดากับมะนาว อันเนี้ยใช้แทนผงฟูนิดเดียวก็พอ และก็ปั่นรวมกันจนได้เนื้อเนียนแบบนี้ ตั้งไฟอ่อนเอาลงทอดกับกระทะจนได้สีสวยทั้งสองด้าน เรียบร้อยจัดจานราดน้ำผึ้งแปะชิม แพนเค้กข้าว
ข้าวที่อยู่ในตู้เย็นอะแค่เอามาทำเป็นแพนเค้ก
ล่า
ใช่ ชิมชิมชิม
จวง
ปิ้ง ปิ้ง
ก็ต้องก่อนมันแปลกๆเลย
เป็นกลิ่นน้ำผึ้ง
ฮะ
เป็นไง
ใส่หน้าเหรอ
หน้าตาเหมือนแพนเค้กเป๊ะ แต่ texture อะเหมือนบ้าบิ่นโป๊ก
แล้วใส่มะพร้าวเนื้อมะพร้าวเข้าไปนะบ้าบินเลย
อืม
โอ้นะบ้าบินทำอย่างนั้นเลยเธอใครสนใจลองไปทำได้นะเดี๋ยวมีสูตรให้นะคะ
เออ แต่แนะนำว่าให้ใส่มะพร้าวลงไปด้วย
มะพร้าว มะพร้าว
ใครอยากให้เนื้อแน่นๆเนี่ยก็ใส่แป้งเพิ่มไปได้อีกนะ ส่วนใครอยากเห็นเมนูไหนจากข้าวก็เม้นต์มาได้เลย วันนี้ไปแหละ บาย